เจ้าภาพงานนะครับ ทางอำเภอบ้านแพงก็นี่มาตรวจดูสภาพบ้านนะฮะ วันนี้ก็มีผู้ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณวัฒนาอุปทุมนะฮะวันเนี้ยมีเพิ่มหลอดไฟมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ของคุณนิชานันอุดมกันนะฮะขอปิดรับการบริจาคเงินทุกบาททุกสตางค์เลยนะ นอนกี่คืนแล้ว
2 คืนค่ะ
นอน2 คืนแล้ว
ค่ะ
ฝันบ่ <laughs> ฝันไหม
ไม่ได้ฝันอะไรเลย ขอให้คนที่บริจาคอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อให้อายุยืนนานเด้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง mr.angyee นะครับ วันนี้เป็นการดำเนินงานพิธีการมอบบ้านผู้ยากไร้นะครับ ของยายเฉลิมนุ่มสำรวยนะครับ แล้วก็ตาบุญทันเดชะนะครับ โดยหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมกัน ก็จะมีหนึ่งทางผมนะฮะองค์การบริหารส่วนตำบลนางัวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ ที่ว่าการอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะฮะ กองร้อยทหารพรานที่ 2108 นะครับ แล้วก็ ทางนี้นะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนางัวนะครับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเช่นกันมาร่วมกันมอบนะฮะ นี่บ้านผู้ยากไร้อยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าทำพิธีมอบบ้านผู้ยากไร้แล้วนะครับสำหรับรายนามผู้บริจาคร่วมสมทบบุญในการสร้างบ้านผู้ยากไร้ครั้งนี้นะครับ ผมก็จะขออนุญาตเอาขึ้นเป็นรายชื่อให้ได้รับชมนะฮะระหว่างที่ท่านได้ดูบรรยากาศการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับการส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ในวันนี้นะครับผม หากขาดตกรายชื่อท่านใดไปก็ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะตกหล่นนะฮะเพราะว่าผมก็ได้อธิบายไว้แล้วตั้งแต่หลายคลิปแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆที่ได้เริ่มทำเลยนะครับ ท่านใดบริจาคร่วมสมทบบุญมาเท่าไหร่แล้วก็ได้ ดำเนินการไปเท่านั้นให้เลยนะครับ ตามที่ความประสงค์ของผู้ร่วมสมทบบุญนะฮะทั้งเรื่องของสิ่งของทั้งเรื่องของเงินทองนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่มาร่วมสมทบบุญกัน ทำให้การดำเนินการสร้างบ้านเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็คือการร่วมมือนะครับ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้ามาร่วมมือกันประสานงานกันในการจัดทำเรื่องที่ดีๆ สร้างเรื่องที่ดีๆ ให้แก่สังคมนะครับ สำหรับพิธีมอบในวันนี้ก็จะมีตัวแทนจากหน่วยงานราชการต่างๆ เข้ามาร่วมดังนี้นะครับ ท่านวิษณุเลิศสงครามนะฮะปลัดอำเภอบ้านแพงฝ่ายความมั่นคงนะครับ ร้อยโทยุทธจักรศรีบุตตะนะฮะผบ.ร้อยทหารพรานที่2108ท่านพัฒรภาจันน้อยรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนางัวรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนางัวปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางัวท่านอัศจรรย์สอนกายสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนางัวนะครับวันนี้ติดภารกิจจึงมอบให้ผู้แทนมาร่วมพิธีนะครับ สำหรับพิธีการมอบบ้านในยุคโควิด -19 นี้นะครับเราก็จะทำให้เล็กและกระชับที่สุดนะครับ
เมื่อเสร็จสิ้นจากนี้นะครับเสร็จสิ้นจากนี้ คุณยายก็จะได้เข้าอยู่แล้ว นะครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของคุณยายเลย ดีใจเนาะยาย
ได้นอนสบาย
นี่ก็เอาเนาะ
จ้ะได้นอนสบาย นั้นมันมอดลงนอนมาได้เลยต้องใช้เต็นท์
นี่เป็นพิธีมอบบ้านผู้ยากไร้นะครับรายนางเฉลิมนุ่มสำรวยนะบ้านเลขที่54หมู่3นะครับโดยความร่วมมือระหว่างอำเภอบ้านแพงและองค์การบริหารส่วนตำบลนางัวแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยในการก่อสร้างนะครับจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกรมทหารพรานที่22หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่21ชุดนี้คือชุดกองร้อยทหารพรานที่2108นะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนตำบลนางัวทั้งหมดเลยมาช่วยกันนะถึงได้บ้านหลังนี้มานะครับให้กับผู้ยากไร้รายยายเฉลิมนุ่มสำรวยซึ่งเดิม บ้านพักเนี่ยมันไม่ใช่บ้านมันเป็นกระต๊อบเถียงนา นะมีสภาพทรุดโทรมนะครับต้องการรับความช่วยเหลือเราก็ออกมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ นี่แหละครับคือ ผลงานความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนนะครับตามวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ ยายพาปอดูครับผมจะได้ เจ้าภาพงานนะครับทางอำเภอบ้านแพงก็นี่มาตรวจดูสภาพบ้านนะฮะ ยาย โอเคนะเสื้อสีเขียว
ค่ะโอเคค่ะ
ของก็มีแค่นี้
ค่ะมีแค่นี้แหละค่ะ
ตู้เสื้อผ้าก็บ่มีเนาะ ตู้เสื้อผ้าไม่มีว่ามีกระจกไอ้ที่ในหน้าต่าง ซื้อมาให้เนาะ ขาดแต่กระจกตรงนี้ ให้มันเปิดโล่งหน่อยจะได้หายใจสะดวก
ร้อนไหมยายกลางคืน
ไม่ร้อนยังว่านอนสบายเลยไม่ได้ฝันอะไรเลย
ไม่ได้ฝันอะไรเลย บ่ฝันเลยบ่
บ่ฝันเลย
ห่วย
สังกะสีข้างหน้านี่ก็
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
พอสมควรอยู่
11วันนี้วันที่11ยายบ่ฝันยายวันที่15ผมจะมาหาใหม่เลย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
งบประมาณถือว่าพอสมควรนะครับ
ยายก็ไปขอบ้านเลขที่แต่อยู่นี่ก็ขอได้
วันนี้นะครับวันนี้ก็มีผู้ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะครับคุณวัฒนาอุปทุมนะฮะแล้วก็ครอบครัว มีความประสงค์อยากจะมอบชุดเครื่องนอนให้กับคุณยายด้วยนะครับอีกชุดหนึ่งนะฮะ ก็นี่เลยนะครับ ยายได้ชุดเครื่องนอนนะครับ
ค่ะพ่อกับแม่ค่ะ
ไม่ยกก็ได้เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็วันเนี้ยมีเพิ่มหลอดไฟมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับของคุณนิชานันอุดมกันนะฮะให้เป็นค่าหลอดไฟมาด้วยอีก200 บาทนะครับโอนมาแล้วเมื่อเช้านี้เดี๋ยว เราจะไปซื้อหลอดไฟมาติดตั้งให้ผมจะขอจบภารกิจการให้ความช่วยเหลือนะครับผู้ยากไร้ตำบลนางัวหมู่ที่3นะครับรายคุณยายเฉลิมนุ่มสำรวยและคุณตาบุญชันเดชะไว้ที่คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ช่วยเหลือคุณยายคุณตานะครับมาโดยตลอด แล้วขอปิดรับการบริจาคเงินทุกบาททุกสตางค์เลยนะไม่เกี่ยวแล้วนะไม่เกี่ยวกับผมเลยนะถ้าอยากได้อยากจะบริจาคอะไรก็ ติดต่อหาคุณยายเองเลยหรือ ถ้าจะติดต่อผ่านผมก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับถ้าเป็นของพวกอะไรเนี่ยให้โทรมาถามก่อนจะเอาของให้เดี๋ยวมันซ้ำกันนะฮะขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบจนวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือกดติดตามช่อง mr.angyee ด้วยเราอาจจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ ถามก่อน นอนกี่คืนแล้ว
2 คืนค่ะ
นอน2 คืนแล้วยายนอนตั้งแต่วันอาทิตย์
เพราะฝน คืนมายายเรากลัว
โอ้ยายกลัวฝน
รู้แล้วไง รู้แล้วมันต้องสาด
มันโล่งแล้วไงเนาะ มัน <laughs> เราไปรื้อข้างบ้านแล้วแกตอนแรกแกจะนอนตรงนู้นแต่ว่าเรารื้อข้างบ้านแล้วแกก็กลัวฝนก็เลยมานอนนี่
เปียก ก็เลยมานอนนี่
มันสาดไหมฝนสาดไหม
ไม่สาดค่ะ
ดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมค่ะ
ยายนอน2 คืนแล้วอ่ะ
สบาย
ฝันบ่ <laughs> ฝันไหม
ไม่ได้ฝันอะไรเลย
นี่มันมาวันนี้มันก็ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะเนี่ยใกล้แล้วนะ
แบบ จ้ะ
ไม่ฝันใช่ไหม
ก็ไม่ได้ฝันอะไรเลย
โอ้จบเลย
นอน แบบคล้ายๆไม่เคยนอนโล่งแล้วมานอนโล่งแล้ว
เอางี้
สบาย
วันที่16เรามาถามแกอีกไหม <laughs> สบายใจร้อนไหมร้อนไหม
สบาย ไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนใช่ไหม
เพราะเราไม่ได้นอนเต็นท์
ยายไม่ได้นอนเต็นท์แล้วไม่ร้อนแล้ว
แล้วนอนอันนี้แต่มา
แต่ก่อนนอนเต็นท์คักมันฮ้อนหมดตา
นอนเต็นท์ ร้อนก็ต้องทน
ฮ้อนร้อนก็ต้องทน
เพราะเรามานอนไม่ได้
มันนอนข้างนอกไม่ได้เนาะนอนมุ้งเป็นยังไงสบายขึ้นไหม
จ้ะ สบายขึ้นแล้วฝุ่นก็ไม่เกาะไม่อะไรไง
เยอะ ฝนก็ไม่เปียกแล้วตอนนี้ไม่ต้องหลังคาแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ข้างบ้านก็ไม่ต้อง ละอองฝนแล้วเนาะ
จ้ะ
มันสาดไหม
ไม่สาดค่ะ
ไม่สาดโอเคถ้าไม่สาดฝนไม่สาดนะครับ แล้วก็ไม่รั่วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ สภาพบ้านดีขึ้นกว่าเดิมแบบมันก็หน้ามือเป็นหลังมือนะเพราะว่ามันทุกอย่างมันใหม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้คุณยายอยู่อย่างมีความสุขในบ้านหลังใหม่เนาะ เราก็ไม่มีอะไรหรอกเราก็ดีใจด้วยเห็นคนมีความสุขอยู่อยากมีความสุขเนาะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะสิ้นลมแล้วก็ขออยู่สุขสบายหน่อย
ค่ะ
ให้มีความสบายสบายหน่อยนะครับ
ค่ะ
โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพวกผมก็จะกลับไปแล้วนะครับยาย
ขอบคุณหลายๆค่ะหัวหน้าขอบคุณทุกคน
นี่ขอบคุณนู่นขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ที่กล้องเลย มีอะไรจะบอกเขาไหม
สาธุขอให้คนที่บริจาคอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อให้อายุยืนนานเด้อ
เช่นกันนะ มีความสุขมากขอทุกท่านมีความสุขนะครับ เดี๋ยวจะร้องไห้โอเคแค่นี้แหละ